และในวันนั้นเอง พระนางศรีวลีเทวี ทรงรู้สึกหวั่นพระหฤทัยอยู่ลึกๆเพราะไม่มีโอกาสได้เข้าเฝ้าพระราชา มานานถึง4 เดือน จึงตรัสเรียกสตรีคนสนิท700 คน เข้าพบเป็นการด่วน พระนางทรงรับสั่งว่า พวกเราไม่ได้เห็นพระราชามานานแล้ว วันนี้น่ะ พวกเราจะไปเข้าเฝ้าพระราชากัน แต่ให้ทุกคน ตกแต่งด้วยเครื่องอลังการทุกอย่าง แสดงกิริยาอาการร่าเริง พูดด้วยถ้อยคำที่ไพเราะ และขับร้องด้วยลีลาที่งดงาม เพื่อช่วยกันผูกใจของพระองค์ไว้ ส่วนพระเทวี ก็ทรงประดับตกแต่งพระองค์อย่างสวยงามราวเทพธิดา แล้วก็เสด็จขึ้นบนปราสาท กับเหล่าสตรีทั้ง700 นาง ในขณะที่เสด็จขึ้นบนปราสาทนั้น ก็เป็นจังหวะเดียวกัน กับที่พระราชาเสด็จลงมาพอดี แต่พระเทวีก็ไม่ได้เฉลียวพระหฤทัย เห็นแต่กิริยาอาการที่สงบสำรวม เหมือนกับสมณะที่บวชมานาน ก็ทรงจำไม่ได้ พระเทวีได้แต่ทรงนึกว่า เป็นพระปัจเจกพุทธเจ้า ที่มาสนทนากับพระราชาเป็นประจำจึงทรงหลีกทาง และทรงนั่งลงพนมมือไหว้ด้วยความเคารพ จากนั้น ก็เสด็จลุกเดินขึ้นไปบนปราสาท เมื่อเสด็จขึ้นไปถึงที่ประทับ ก็ไม่ทรงเห็นใครเลย ทอดพระเนตรเห็นเพียงเส้นพระเกศา ที่วางไว้อยู่บนพระแท่นสิริไสยาสน์ และห่อเครื่องราชาภรณ์ ทรงคาดการว่า นี้จะต้องเป็นเส้นพระเกศาของพระราชสวามี พระองค์ทรงปลงพระเกศาแล้ว ก็ทรงเปลี่ยนชุดเป็นบรรพชิต สละเครื่องราชาภรณ์วางไว้ แล้วก็เสด็จลงจากพระราชวังไป ก็ทรงทราบได้ว่า บรรพชิตรูปนั้น คงไม่ใช่พระปัจเจกพุทธเจ้าเสียแล้ว จะต้องเป็นพระราชสวามีสุดที่รักของเราอย่างแน่นอน เมื่อดำริดังนี้แล้ว จึงทรงร้องสั่งพวกกำนันในทั้งหลายว่า บรรพชิตรูปนั้นน่ะ ต้องเป็นพระราชาแน่ พวกเราต้องรีบไปทูลให้พระองค์เสด็จกลับเร็วเข้าเถิด รับสั่งแล้ว ก็รีบเสด็จลงจากปราสาททันที ส่วนว่าพระนางจะมีโอกาส ได้พบพระราชสวามีอีกหรือไม่นั้น โปรดติดตามตอนต่อไป